มื่อกี้ไลฟ์แต่มันเป็นแนวนอน โอเค มาทุกคนเดี๋ยวก็จะมาซ่อมเครื่องซักผ้าตัวนี้กันนะครับ
ตอนเช้า
อันนี้เป็นผู้ป่วยฉุกเฉินนะครับ เชียร์จะมารักษาคนป่วย อาการน้ำรั่วตลอดเวลา
ไม่ก็ขยับเข้าไปทำข้างในนี่มันได้ไม่ร้อน
ไม่ก็เอาวางไว้ตรงนี้
ไอ้ตัวไหนไม่ใช้ก็ขยับเข้าไปข้างใน
ยุงกัด ยุงลายชอบกัดแขน โอ้โห คนกำลังรักษาผู้ป่วยอยู่
นี่ไง
เหรอ
ในเครื่องนี้ก็มี
เออ นี่ไงก็มา
แล้วว่าเชียร์ต้องนอนตรงนั้นเลย
นอนตัวนี้เหรอ
ตรงนี้เชียร์เดี๋ยวร้อน
เฮ้ย ทำไมมัน
เชียร์เสียบไฟอยู่นะ
วันนี้จะมาซ่อมผู้ป่วยฉุกเฉินกันทุกคน ตัวนี้ ดูอาการมันก่อน โอ้ย เอาอุปกรณ์ที่ต้องใช้ มาเรามาดูอาการมันก่อน อาการของมันคือน้ำรั่วอยู่ตลอดเวลา วันนี้เป็นหมอรักษาคนไข้อะ คนไข้นี้อาการถึงกับ ICU เลย ต้องส่งมาให้เชียร์ดูแล เดี๋ยวคุณหมอกำลังตรวจเช็คอาการผู้ป่วยก่อน ผู้ป่วยหมุน สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน โอเค ไหลมา รอน้ำใหม่ก่อน เนี่ยไหลมาละ นะคราวนี้เราก็จะรู้อาการแล้ว ดูนี่ทุกคนดูนี่มาแล้วมาแล้วเห็นไหม น้ำมันไหลออกตลอดเวลาครับทุกคน เนี่ยดูดิ นี่ ไหลไม่หยุดเลย อย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆเจออาการแบบนี้ที่บ้านนะครับ ต้องทำการรักษาด่วน มาการรักษาด่วนเพื่อนๆไม่ได้มีเครื่องซักผ้าเยอะแบบเชียร์ นะครับไม่มีตัวสแปร์สำรอง ผู้ป่วยคนนี้ต้องได้รับการรักษาโดยด่วนนะครับไม่งั้นเพื่อนๆจะเปลืองน้ำมหาศาล น้ำมันจะไหลออก มันไหลออกทางก้นเลย นี่เห็นไหม อาการนี้ทำยังไงเวลาเราจะรักษา ครับ นี่เดี๋ยวอาจารย์เชียร์จะ สอนทุกคน ก่อนอื่นเราก็ต้องปิดน้ำก่อน ครับ โอเคทุกคนรู้ เรื่องนะว่าอาการยังไงยังไง โอเค ใส่น้ำทิ้งอ๋อถอด ครับเชื่อว่าหลายๆคนคงเจอ ไม่น้ำรั่วเยอะก็รั่วน้อยครับ แต่นี้มันรั่วตลอด รั่วมาก โอเค ตรงนั้นแดดร้อน เดี๋ยวเครื่องเอาไว้ตรงนี้ด้วย ตอนนี้ก็ถอดปลั๊กไฟออกหมดแล้ว ไม่มีไฟ เอาเสื่อปูก่อน อาการนี้มันเป็นไอ้ปัญหาใต้รางเครื่อง ต้องคว่ำมัน ข้างหลังเปิด ใส่ก่อน ไข่เข้า โอเค อันนี้มันก็ไม่หลุดอะฝามันก็ไม่หลุด โอเค อุปกรณ์ที่ต้องใช้ ต้องเป็นพวกประแจ ต้องเอาในรถ โอ้แสง
เชียร์บอร์ดเครื่องแม่มีเล็กนิดเดียว
ฮะ
บอร์ด
บอร์ดเครื่องนี้เหรอ โอ้ดูดิทุกคนบอร์ดเครื่องนี้เล็กนิดเดียวตอนนี้แฟนเชียร์สุดที่รักกำลังแกะอะไร เมื่อกี้ก็เก็บขวด ตัวนี้ขายเตรียมเอาไปขายที่ไอ้ที่ขายของเก่านะครับ
มันน่าจะใช้กับเครื่องเราไม่ได้นะ บอร์ด ไม่ได้
บอร์ดมันเก่าแล้ว อันนี้ที่นอนที่เชียร์ไว้เตียงกลาง มันขาดแล้ว อุปกรณ์ที่ต้องใช้ อันนี้คือถุงประแจ นี่ตู้กดน้ำตู้กาแฟ ตู้ขายสินค้าอัตโนมัติ แล้วก็ตู้ขายสินค้าอัตโนมัติ ตู้แลกเหรียญตู้น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ โอเค เราได้ประแจมาแล้วเราจะทำการซ่อมมัน ตู้อบผ้าก็มี มีทุกอย่าง ใช้เบอร์8ได้ไหม เฮ้ยเธออันนี้มันตัวดำอ่ะ
เออ
เออ ตัวดำ ก็พอดูนะ
มีแต่สีขาว
ไอตัวนี้เสียไม่มีอะไรสำรอง มันคนละรุ่นกันต้องตัวดำ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราจะเอามันออกมาก่อน นี่ เราจะนั่งไปตรงพื้นที่มันเปียกๆไปเลย เราไม่ต้องไปกลัวก็เนอะอันนี้เป็นกางเกงใส่ทำภารกิจแล้วก็เสื้อทหารมันเลอะเหงื่อเลอะเลือด มันเอาไว้ลุยบุกป่าฝ่าฟันกิ้งคุกคงโคลน นั่งไปเลย เราต้องถอดตัวนี้ออกมา แดดตรงนั้นยังร้อนอยู่ แต่ไม่ใกล้คืนมากครับทุกคน แดดร้อนเราก็ไม่ยอมแพ้ เรารู้อาการของผู้ป่วยแล้ว ไอ้ตัวนี้จะเอาออกยากหน่อย มองเห็นกันไหม ตัวนี้ภาษาช่างเขาเรียกว่ามอเตอร์เดนนะครับ เป็น ตัวที่เอาไว้ดึงนะครับ สั่งงานไม่ให้น้ำมันปล่อยออกจากเครื่องซักผ้าก็นะครับ แล้วก็ เก็บกับกักเก็บน้ำไว้นะครับ เวลาน้ำเข้า ถ้าตัวนี้มันเสียนะครับ ไม่ว่าเพื่อนๆจะมีน้ำดีแค่ไหน ปั๊มแรงดันดีแค่ไหนน้ำมันจะรั่วออกจากเครื่องซักผ้าของเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ ทุกคนต้องใช้เครื่องซักผ้า ทุกคนรู้จักนะครับ แต่ทุกคนไม่รู้จักว่าตัวนี้คืออะไร นะครับ รู้เฉพาะแต่ช่างนะครับ นี่ทุกบ้านมีเครื่องซักผ้า ยกเว้นคนยุคโบราณ ไม่รู้จักนะครับ หรือบางคนอาจจะซักมือ หรือบางคนอาจจะซักเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญก็เลย ไม่ได้รู้เพราะว่าไม่ได้ซ่อมนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องถอดมันออก นี่ถอดออกแล้ว มันจะค่อนข้างถอดยากนิดนึงถ้าตัวเก่าๆโอเคแต่เชียร์ถอดออกแล้ว นี่ โอเค เราก็ต้องหาซื้อตัวนี้เปลี่ยนนะครับ เชียร์ไม่มีสำรอง ต้องหาซื้ออะไร เก็บอะไรไว้กัน มีแต่3ตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่ามัน แทนกันได้ป่ะ แต่คิดว่าน่าจะไม่ได้ ไม่ได้ขนาดสายไฟยังเสียบด้วยกันไม่ได้เลย มันคนละรุ่น อันนี้มันของ Smart Inverter ไงทุกคน วิธีเคลื่อนย้ายเครื่องซักผ้า โอเคเมื่อวานเชียร์ถอดที่กระหนูมา ซ่อมไออาการ เครื่องซักผ้าไม่หมุน นี้ใส่ไปกลับอะเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับข้างหลังเครื่องแล้วไงก็ทำแต่ใต้ก้นเครื่อง อันนี้มันก็เริ่มเก่าแล้วนี่ไง อาการน้ำบนเครื่องก็ต้องเปลี่ยนในตัวนี้ทุกคน ใส่นี่ดิ โอเค เพื่ออะไรเพื่อไม่ให้หนูมันกัดเข้าไปนะครับมันจะไปทำรังในเครื่องมันก็จะกัดสายไฟขาด เครื่องซักผ้าที่เพื่อนๆพังอ่ะมันจะมีสาเหตุหลักๆอยู่ประมาณ ไม่กี่อย่างหรอก หนึ่งน้ำไม่ไหลไฟดับ เครื่องเก่าตามระยะเวลาแล้วก็หนูกัดสายไฟ แล้วก็ คนใช้ไม่เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่เข้า โอเค ก็ใส่ แผ่นข้างหลังใช่ไหมแต่ที่กันหนูยังไม่ต้องใส่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องไอ้นี่ก่อนทุกคน เราจะต้องอะไรนะ เราต้องใส่อะไรก่อน โอเคสวัสดีครับทุกคน ต่อจากนั้นเราก็ ดู เดี๋ยวไม่ต้องใส่สายน้ำนี่หว่า เพราะว่ารอเปลี่ยนอะไร โอเคภารกิจวันนี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคนแล้วเจอกันเดี๋ยวเชียร์ต้องหาอะไรตัวนี้มาไอตัวนี้มันทดแทนกันไม่ได้มันคนละรุ่นกันนะครับทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้บ๊ายบาย เอ้ยเดี๋ยวเชียร์จะไปทำอะไรต่อนะน่าจะไปทำที่นอนเตียงกา ไม่รู้ทำทันไหม มันต้องไปเย็บที่นอน น่าจะได้อยู่โอเคทุกคน